มาต่อบทที่ 14.2 นะครับ เรายังไม่จบที่ verb ใช่ไหม verb มีอะไรต่อ verb ตัวต่อไปนะครับก็คือ เทสึไดมัส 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 เทสึไดมาโชกะ ช่วยเหลือเอาไหมนะครับ ช่วยเอาไหมโยบิมัสเรียกนะครับ เรียกแท็กซี่ให้หน่อย ทักชิโอยนเดคุดาไซนะครับ ฮานาชิมัสนี่พูดคุย talk talk กันนะครับ ตัวนี้ก็พูดไปแล้วนะความจริงนะครับ 使いますใช้นะครับ แล้วก็ โทเมมัสจอดจอดรถจอดรถกอดก่อนเร็วๆ หยุดรถเลยนะครับ มิเซมัส มิเซเตกุดาไซกรุณาให้ดูหน่อยนะครับ แล้วก็โอชิเอมัส สอนนะครับ สอนเคยเรียนแล้วเนาะคำนี้นะแปลว่าสอนนะครับ ในบทนี้แปลว่าบอกนะครับ กรุณาบอกชื่อที่อยู่คุณมานะครับ แล้วก็ซือวาลิมัสเนี่ยบอกแล้วบทนี้เยอะจริงๆนะครับ เอา verb ไปให้หมดนะ ทาจิมัสมีนั่งก็ต้องมียืน ทาจิมัสยืนนะครับ ไฮลิมัสเข้า และคำสุดท้ายก็คือออกนั่นเอง เดมัสออก จบยัง มีตัวหนึ่ง ฟูริมัสฝนตกนะครับ อาเมกะฟูริมัส อาเมกะฟุเตอิมัสเนี่ยบอกฝนตกอยู่จะบอกว่ายังไงนะครับ ในภาษาญี่ปุ่นนะ อันแรกนะครับ มา เทสึไดมัส เท เทสึ เทสึไดมัสนะครับ แปลว่าช่วยเหลือช่วยงานนะครับ เทสึไดมาโชกะ เห็นเขาล้างจานอยู่นะครับ ช่วยเอาไม้นะครับ เทสึไดมาโชกะ เทสึดะเตกุดาไซ มีมือไง เพราะว่าเรายื่นมือเข้าช่วยเหลือ เห็นไหม 14.1 เรียนไปแล้วนะครับ ตัวมือตัวนี้นะครับ แล้วสไตมัสเนี่ยมาจากอะไร มาจากสตาเอลุนะครับ มีคน แล้วก็ตรงนี้คืออะไรนะ เคยสอนไปแล้ว เมฆใช่ไหม มีเมฆนะครับ เมฆเนาะ แล้วก็อันนี้ถ้าเป็น verb แยกนะครับ ก็จะเป็น สตาเอลุ ซตาเอลุ แปลว่าสื่อสารแจ้งให้ทราบนะครับ ส่งข้อความไปด้วยนะครับ โยโรชิกุโตะสไตเตกุดาไซ บอกเขาด้วยนะ ฝากความรักคิดถึงไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นเหมือนการส่งผ่านอะไรครับ ส่งผ่านมือเรานะครับ ไปช่วยเหลืองานชาวบ้านเขานะครับ เทสึไดมัสนะ ต่อไป โยบิมัส โยบิมัสเรียกแน่นอนมีส่วนประกอบของปากนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ ก็คัดไปเลยนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ลองไปเรียกดู เซนเซว่ามันเหมือนแมลงปอนิดหนึ่งนะฮะ ก็ลองเรียกแมงปอดูก็ได้นะครับ ฮานาชิมัส พูดคุย อันนี้เป็นการพูดแบบ อีอีมัส พูดนะครับ ก็คือเป็นการ say เนาะ แบบว่า say เฉยๆนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นการ talk ก็คือพูดคุยมีคู่สนทนานะครับ บวกอะไรครับ แลบออกมาจากปากนะครับแลบออกมาจากปากตัวนี้นี่ก็คือลิ้นเห็นไหมชิตะลิ้นอยู่ข้างใต้อ่านเหมือนตัวนี้เลยชิตะนะครับออนยังไม่อ่านว่า ทังนี่เหมือนภาษาอังกฤษอีกนะครับกิวทังลิ้นอะไรลิ้นวัวเวลาไปยากินิคุนะครับเราก็สั่งกิวทังได้นะครับลิ้นมีไว้พูดคุยนะครับฮานาชิมัสออนโยมิอ่านว่าวะ ใครวะมาเจอกันแล้วคุยกันสนทนานะครับเดงวะคุยกันทางสายไฟฟ้าแบบนี้นี่ ต่อไปไคมัสนะครับก็มีคน แล้วก็ มีคนหนึ่งนะครับใช้คนนี้ไปเลยนะครับอันนี้เป็นคนแบบว่าย่อต่ำกับน้อมรับนะครับที่จะใช้งานนะครับไคมัสใช้ตะเกียบนะครับโอฮาชิโอไคมัสนี่ใช้ตะเกียบไปหรือเปล่านะเขาจะถามนะครับโทเมมัสหยุดเคยสอนหลายรอบแล้วนะครับหยุดทีละนิดทีละนิดก็คือเดิน อันนี้มีรถมา ผู้ใหญ่ก็เลยบอกให้หยุดเพราะว่ามีเด็กอยู่หลังนี่หยุดคุรุมาโอโทเมมัสนะครับจอดรถ มิเซมัสคันจิตัวเดียวกับมิมัสดูนะครับมิเซมัสให้ดูกรุณาให้ดูหน่อยมิเซเตะคุดาไซเพราะว่ารูปเทคุดาไซเนี่ยเป็นการบอกให้คนอื่นทำนะครับเราต้องบอกว่ากรุณาให้ดูหน่อยกรุณาให้ดูหน่อยอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่สับสนนะครับเพราะว่า เราจะเอาไปแปลตรงๆไม่ได้นะครับขอดูหน่อยอย่างเงี้ยขอดูหน่อยอันเนี้ยเราขออนุญาตต้องใช้อีกรูปหนึ่งนะครับต้องใช้อีกคำหนึ่งด้วย มิเตโมอิเดสคะมิเตโมอิเดสคะดูได้ไหมจะใช้คำนี้ไปนะครับ โอชิเอมัสสอนหรือบอกนะครับอันนี้ก็พูดไปแล้วเนาะแซ่ ฟาดเด็กนะครับตีสอนเด็กไงนะครับเด็กก็มีความจำได้ละนะครับ ได้มงกุฎไปนะต่อไปซูวาริมัสซูวาริมัสตัวนี้นะครับมีหลังคาผ้าใบ มีคนนั่งอยู่กี่คน2คนนะครับนั่งอยู่บนไหนบนดินนี่แหละนะครับซูวาริมัสนะครับ มีนั่งก็ต้องมียืนนะครับเข้าไปนั่งเข้าไปยืนนะครับใช้ตัวช่วยนิชี้เข้าไปนะครับทาจิมัสยืน คนนี้กลางมือนะครับกำลังยืนอยู่นี่แค่นี้เองง่ายๆนะครับไฮลิมัสเข้าไฮลิมัสเข้านะครับถ้าคนเป็นแบบนี้นี่เข้าจะเป็นแบบนี้ตรงกันข้ามกันนะ เดมัสออกนี่เหมือนไม้ทิ่มแทงอยู่นะครับออกไปนะออกไปนะนี่เดมัสนะครับเข้า นี่ใช้ตัวช่วยนี้นะครับออกใช้ตัวช่วยโอนะครับ ไปเก็บกันในคลาสเรียนแล้วกันนะอันนี้เก็บคันจิให้นะครับต่อไปฟูลิมัสนะครับฝนตกมา ด้านซ้ายที่เหมือนตัว B เนี่ยมันจะมีส่วนประกอบของคันจิตัวนี้นะครับมีซ้ายกับมีขวาเนาะถ้าขวาเนี่ยอาจจะหมายถึงสถานที่นะครับถ้าด้านซ้ายเนี่ยเกี่ยวข้องกับการขึ้นและลงการขึ้นและลงฝนมันตกลงมานะครับมันตกย่อต่ำลงมา ที่ข้างล่างนี้นะครับ นี่คือการย่อต่ำนี่คือการขึ้นลงนี่แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นอาเมกะฟูริมัสอาเมกะฟุตเตอิมัสนะครับ